นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าครับพี่ๆทุกคน คือเราอะต่อราคาที่ไหนก็ได้นะ ต่อราคาตอนที่เราไปซื้อของอย่างเงี้ย เราต่อได้หมดเลยนะ แต่เราต่อราคาที่เดียวไม่ได้คือบิลค่ารักษาในโรงพยาบาล นั่นแหละ คืออยากจะบอกงี้ครับว่าคนส่วนใหญ่อะครับ ถ้ามีเงินมากพอเหมือนคลิปต้องไปดูคลิปของคุณดิวนะ ถ้าเรามีเงินจริงๆอ่ะเราเป็นบุคคล 1% อ่ะของในประเทศไทยนะที่มีเงินมูลค่าขนาดนั้นนะประกันแทบจะไม่จำเป็นในชีวิตของเขาเลยนะ แต่เราต้องกลับมาดูอีก 99% น่ะที่ใช้คำว่าไม่ต้อง 99% เอาคนสักประมาณ 70% ก็ได้ที่ต้องดูว่าประกันน่ะมันเหมาะกับเราไหมเพราะค่าใช้จ่ายอ่ะมันมีอยู่2ค่าใช้จ่ายเสมอ ค่าใช้จ่ายแรกจะเป็นค่าใช้จ่ายแบบคงที่ที่เรารู้แล้วเราต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่อาจจะรวมไปถึงเบี้ยประกัน บางคนก็ซื้อประกันบ้าน ซื้อประกันรถซื้อประกันชีวิต แต่บางคนก็ไม่มีประกันนะ คือมันจะมีอีกค่าใช้จ่ายอีกอันหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายผันแปร ซึ่งค่าใช้จ่ายผันแปรเนี่ยมันระบุไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นค่าจีปาถะอย่างเงี้ยมันเล็กน้อย แต่ที่หนักที่สุดสมมติว่าไม่มีประกันบ้านเกิดไฟไหม้ขึ้นมา สมมติธุรกิจที่เราลงทุนประมาณ100ล้านอย่างเงี้ย ปรากฏไหม้ขึ้นมาแต่ไม่มีประกันอันนั้นหนักเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นที่2ก็คือรถเหมือนกัน บางคนให้ความสำคัญนะ ประกันรถชั้นหนึ่งเลย แต่ประกันชีวิตไม่มีนะครับ นั่นหมายความว่าประกันรถชั้นหนึ่งเนี่ยเราทำทุน1ล้าน รถเสียยังซ่อมได้อยู่ไง แต่ถ้าเป็นประกันของเราเนี่ยเราเป็นคนแบบหาเงินซื้อรถเองอ่ะไม่มีนี่แย่นะ เพราะฉะนั้นนะครับค่าใช้จ่ายพวกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นตัวเลขเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจึงนิยมเอาค่าใช้จ่ายผันแปรทั้งหมดโอนย้ายมาอยู่ในฝั่งค่าใช้จ่ายคงที่ นั่นก็เรียกว่าประกันรถประกันบ้าน แล้วก็ประกันชีวิตนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการวางแผนง่ายๆเลยที่แบบเบสิกเลยอ่ะที่ทุกคนต้องรู้อ่ะ ถามว่าจำเป็นไหมผมว่าของบางอย่างอ่ะมีไม่ได้ใช้เนาะยังดีกว่าจะใช้แต่ยังไม่มี ก็ยังไงนะครับคลิปนี้มีประโยชน์หรือดีนะครับ ก็สามารถเข้ามาเม้นหรือกด save กดแชร์ให้สำหรับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ แล้วก็คิดถึงประกันยังไงก็อย่าลืมคิดถึงอาจารย์ต้นก็แล้วกันสวัสดีครับ